ซึ่งวิธีนี้เนี่ยนะครับข้อดีก็คือว่าเราจะไม่มีการตัดเส้นเอ็นที่ตรงกลางที่เราเรียกว่าเอ็นไขว้เข่าไม่มีการตัดหมอนกระดูกข้างด้านข้างด้วย
ครับ
Before that, the doctor actually operated on my left knee 7 years ago, roughly 7 years ago. I had pain in this knee. This knee that he operated on has been sore for probably 5 years, but just slowly getting worse and worse and worse until I could not walk anymore. So probably 3 months ago, I went to see him and he took x-ray of the first knee he did 7 years ago, and he was very excited. He asked me if he could take a picture because the knee had not changed. So we made decision then to do this knee, which, yeah, was about 8 weeks ago. So I've lived in Thailand probably more than 15 years, and many years ago I had a heart attack and I went to Sukumvit Hospital. They fixed my heart. I'm fairly happy with what he did. That's why I come back to him 7 years later. Pain was mainly in the first month that I had pain, and it felt like forever, taking forever to get well. But in the last 2 weeks, the pain since I started exercise, yeah. So the trick is, once you can beat the pain, get into exercise, because the exercise really makes it heal quick. He's a good doctor. I recommend him. Got sense of humor, easy to talk to, speaks fluent English, very good. I like him.
ขอแนะนำในโอกาสนี้เลยนะครับนายแพทย์พูนศักดิ์อาจอำนวยวิภาสสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับคุณรถนี่เขามีความประทับใจเหลือเกินได้มาผ่าตัดกับอาจารย์เมื่อ7 ปีที่แล้วเนี่ยพออีกข้างหนึ่งแถวนี้เนี่ยเป็นเหมือนเดิมไหมครับอาจารย์
เราต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคุณรถนี่นะครับเป็นนักกีฬาเก่าเมื่อสมัยหนุ่มๆเนี่ยเล่นกีฬาหนักมาก ใช้เข่าหนักมากนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกมีปัญหาเรื่องเส้นเอ็นต่างๆในเข่าเสียหายมากแล้วก็นำไปสู่กระบวนการที่เกิดภาวะเข่าเสื่อมอย่างรวดเร็วนะฮะซึ่งเมื่อ7 ปีที่แล้วที่คุณรถนี่มาหาผมตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับจริงแกก็ปวดทั้งสองเข่านะแต่เข่าซ้ายหนักกว่าเข่าขวาก็จะให้ดูภาพนะครับถ้าภาพทางซ้ายนี่นะครับก็จะเป็นภาพที่ได้มีการผ่าตัดไปแล้วนะครับนะฮะแต่ได้เปรียบเทียบให้ดูนะว่าอันนี้เป็นภาพเข่าขวานะครับเข่าจะมาอย่างนี้สองข้างเลยนะครับก็คือตัวช่องเข่าทางด้านในเนี่ยนะจะตีบแคบเลยนะครับไม่มีช่องเหลืออยู่เลยนั่นหมายความว่ากระดูกอ่อนที่อยู่ระหว่างนี้เนี่ยหายหมดแล้ว
ครับครับ อืม
เกลี้ยงแล้วนะครับไม่เหลือเลยก็จะเกิดแต่กระดูกปกติที่ถูไปถูมาลักษณะเช่นนี้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนผิวข้อแต่เนื่องจากมิสเตอร์รอนนี่เนี่ยอายุไม่มากจริงๆอายุก็ยังไม่เข้ากับการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมทั้งหมด
อืม ครับ ครับ
หรือข้อเข่าเทียมที่เป็นแบบมาตรฐานนะครับที่เราเรียกว่า
ครับครับ
total knee replacement เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเลือกของเขาก็จะมีอยู่2ทางคือ1ก็คือใช้ไปก่อนประคองโดยใช้น้ำยาหรือว่าใช้พวกน้ำหล่อลื่นแต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีอีกวิธีหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมแบบส่วนเดียวหรือบางท่านก็เรียกว่าการซ่อมเข่าหรือซ่อมผิวข้อเข่าบางส่วนซึ่งในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
ครับ
UKA นะฮะหรือ Unique Compartmental
ครับครับ ก็จำง่ายดีครับครับครับ
Knee Replacement นะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยนะครับข้อดีก็คือว่าเราจะไม่มีการตัดเส้นเอ็นที่ตรงกลางที่เราเรียกว่าเอ็นไขว้เข่าไม่มีการตัดหมอนกระดูกข้างด้านข้างด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการขยับตัวของเข่าหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยจะมีความสมบูรณ์แบบนั่นก็หมายความว่าใกล้เคียงธรรมชาติถ้าเป็นการผ่าตัดมาตรฐานเราจะทำการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยนะครับแต่ลักษณะเช่นนี้เราเรียกว่าเป็นการผ่าตัดบางส่วนนะครับเปลี่ยนบางส่วนเลยเราเรียกว่าการซ่อมเข่าเราจะเปลี่ยนเฉพาะส่วนที่มีปัญหามากที่สุด
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ตรงบริเวณนี้นะครับนะแล้วเราจะเหลือส่วนที่ยังดีอยู่ไว้ใช้
ครับ อืม
เส้นเอ็นที่อยู่ตรงกลางเอ็นไขว้เข่าก็เหลือไว้ใช้เอ็นด้านข้างก็เก็บไว้หมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการหมุนตัวของเข่าต่างๆเนี่ยจะใกล้เคียงธรรมชาติหลังจากผ่าแล้ว
ครับ โอ้ ผ่านไป7 ปีเกิดปัญหากับเข่าอีกข้างละข้างขวาละ
ครับ ครับ
ที่ทำไมเขาถึงไม่ปวดพร้อมกันทำไมถึงว่ารออีกตั้งหลายปีมันถึงมาอาละวาดปวดถึงจนต้องมาหาอาจารย์
นี่เป็นข้อดีของการทำผ่าตัดเข่าเทียมนะครับ
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ทำการรักษาข้อเข่าหนึ่งไปแล้วการรักษาเนี่ยจะทำให้มีการเปลี่ยนผิวข้อทำให้ผิวข้อเนี่ยมีการรองรับด้วยโลหะการเสียดสีก็น้อยลง
ครับ
นอกจากการเปลี่ยนผิวข้อแล้วเนี่ยนะครับแนวของเข่าก็เปลี่ยนไปด้วย
ไม่โกง
คือมันจะดีขึ้นเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยพอแผลผ่าตัดหายดีแล้วเนี่ยคนไข้จะใช้เข่านั้นในการรับน้ำหนักแทนเข่าที่เจ็บนั่นก็หมายความว่ามีการถ่ายน้ำหนักข้างขวามาข้างซ้ายซึ่งทำให้เข่าข้างขวาเนี่ยใช้งานได้น้อยลงทำให้เข่าขวาเนี่ยเจ็บน้อยลงอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับมิสเตอร์รอดนี่ก็คือเขาเป็นคนที่ชอบการออกกำลังกายที่ดีเป็นคนที่มีวินัยพอสมควรทีเดียว
ครับ ข้างขวาไปซ้ายครับ อืม
เพราะฉะนั้นแสดงเห็นว่าถ้าหากว่าคนไข้ที่ได้รับการผ่าตัดประเภทนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดแบบบางส่วนก็ตามหรือเปลี่ยนเข่าทั้งหมดก็ตามเนี่ยถ้ามีวินัยในการออกกำลังกายที่ดีหรือทำกายภาพที่ดีเนี่ยก็ย่อมจะได้รับผลการรักษาที่ดีเช่นกัน
ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์พูนศักดิ์อาจอำนวยวิพาทนะครับที่ได้กรุณามาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งโดยสองคนเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ